กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับผมแอปนะฮะวันนี้ก็ไม่ได้มีงานซ่อมนะครับแต่เป็นงานติดตั้งซึ่งผมก็ได้ซื้อเจ้าตัวกล้อง mirrorless มาใหม่นะครับเป็นของ Canon รุ่น EOS R50 นะฮะก็จะมาติดตั้งกับเจ้าตัวไม้กันสั่นหรือ gimbal นะฮะยี่ห้อ DJI RSC 2 นะฮะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ก่อนอื่นผมก็อยากจะประชาสัมพันธ์นะครับว่าตอนนี้ผมได้ทำช่องเพลงขึ้นมาอีกหนึ่งช่องแล้วนะก็คือช่อง Apz Music นะฮะก็ตามที่แปะไว้ตรงนี้นะครับก็อยากให้เพื่อนๆเข้าไปลองฟังดูกันนะครับช่วยสนับสนุนผมหน่อยนะฮะเพียงแค่กดฟังเพลงหรือใครบางคนชอบกดไลค์กดแชร์หรือจะกด Subscribe ให้ช่องผมนั้นเพิ่มเติมอีกก็ได้นะครับผมก็จะขอบคุณมากๆเลยก็ขอฝากไว้ในอ้อมใจของเพื่อนๆอีกหนึ่งช่องแล้วกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเรากลับมาเข้าเรื่องของเราดีกว่าครับเริ่มต้นนะครับมันก็จะเป็นเรื่องของการประกอบกล้องนะฮะอยากจะบอกว่ากล้องรุ่นใหม่ๆเนี่ยค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักเบามากเลยนะครับแล้วก็การใส่เลนส์ใส่อะไรเนี่ยทำได้ง่ายขึ้นมากนะครับอย่างเจ้าตัว R50 เนี่ยก็เพียงแค่เอาเลนส์นะครับมาใส่กับเจ้าตัวกล้องโดยที่มี mark สีแดงข้างบนแล้วก็หมุนบิดไปทางขวาตามเข็มนาฬิกานะแค่นี้เองก็ล็อกเรียบร้อยในการติดตั้งเลนส์กับกล้องนะเป็นไงฮะง่ายใช่ไหมฮะ กล้องตัวเดิมนะครับที่ใช้ถ่ายทำแต่ก่อนหน้านี้ก็จะเป็นเจ้าตัว Fujifilm X-T20 นะครับก็เทคโนโลยีมันผ่านมาหลายปีแล้วแต่ก็ยังคงดีอยู่นะไม่ใช่ว่าไม่ดีนะแต่ก็อยากจะได้ฟังก์ชันและน้ำหนักอะไรที่มันดีขึ้นนะครับซึ่งในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของการถอดเจ้าตัวกล้องเก่านะครับออกแล้วก็เอาเจ้าตัว R50 ใส่แทนนะฮะโดยเจ้าไม้กันสั่นรุ่นนี้นะครับค่อนข้างที่จะออกแบบในการถอดเข้าถอดออกเนี่ยออกมาค่อนข้างดีนะครับไม่ซับซ้อนยากเท่าไหร่นะแต่ก็แลกมาด้วยราคาที่เอาเรื่องอยู่พอสมควรนะครับเริ่มต้นนะก็ผมจะทำการปลดล็อกแกนของไม้กันสั่นตัวบนเนี่ยนะเพื่อให้กล้องมันขยับได้นะครับเพื่อเราจะไปปลดสไลด์ข้างหลังนะครับทำการพักเอาเจ้าตัวรางที่ยึดกระฐานกล้องเอาออกมานะครับก็ดูตามภาพแล้วกันนะซึ่งมันจะมีปุ่มให้เรากดเพื่อคลายเจ้าตัวล็อกในรางสไลด์ออกด้วยนะตรงนี้มันจะเป็นปุ่มเหล็กสีเงินๆนะครับเราต้องกดแล้วเราก็ดึงชักออกมามันถึงจะออกนะ เนี่ยนะออกมาแล้วนะอย่างง่ายได้นะครับแล้วต่อไปเนี่ยเจ้าตัวรางเนี่ยที่ฐานของกล้องอ่ะมันก็จะมีตัวสไลด์เหมือนกันออกในแนวขวางครับเราก็ทำคล้ายๆกันนะก็คือปลดอันโยกที่ล็อกเจ้าตัวรางนะครับแล้วกดปุ่มแล้วก็ดึงชักออกมานะครับเจ้าตัวฐานมันก็จะหลุดออกจากรางง่ายๆนะก็ดูตามภาพไปนะครับ ในส่วนด้านซ้ายของกล้องนะครับที่มันจะเป็นแท่งยาวๆเนี่ยมันเป็นในส่วนของโฟกัสมอเตอร์ก็คือมอเตอร์โฟกัสภาพนั่นเองนะครับก็คือถ้าเกิดเราใช้สายเคเบิลต่อกับกล้องเนี่ยเจ้าตัว gimbal นะมันจะทำการปรับโฟกัสของเราบางทีก็อัตโนมัติ หรือว่าเราจะปรับเองก็ได้นะครับอยู่ที่เราใช้งานนะไอ้ตรงนี้ก็ผมก็แค่เสียบไว้นะครับแล้วก็ดึงขึ้นมาจริงๆมันบางรุ่นน่ะก็ต้องใช้สายพานช่วยในการเรื่องของการปรับโฟกัสนะครับก็ที่ใต้ฐานกล้องนะครับมันก็จะเป็นน็อตนะครับแล้วก็มีปีกคล้ายๆให้เราจับหมุนได้นะไอ้ตรงนี้ก็ยึดอยู่กับฐานกล้องเราก็แค่คลายมันออกมานะครับตอนที่เราเอากล้องออกจากฐานนะครับว่าเราจะเปลี่ยนสูงเปลี่ยนต่ำแล้วแต่เรานะไอ้ตรงนี้อยู่ที่ความพึงพอใจของเพื่อนๆนะครับที่ผมกำลังถอดอยู่นี้มันก็คือไอ้เจ้าแกนยึดมอเตอร์โฟกัสนั่นเองนะครับก็ไม่มีอะไรมันแค่น็อตยึดเฉยๆนะเพราะว่าที่ถอดเนี่ยเดี๋ยวผมจะต้องเอาฐานกล้องอะไปหมุนใส่กับตัวกล้องนะครับมันจะได้คล่องตัวนะครับอ่ะก็เข้าสู่กระบวนการจะติดตั้งเจ้าตัว R50 เข้าไปกับตัว gimbal แล้วนะก็เริ่มต้นก็เอาฐานที่เราถอดออกมาเนี่ยแหละนะครับมาใส่น็อตนะครับแล้วก็ยึดเข้ากับตัวกล้องต้องหมุนข้างล่างให้แน่นนะครับเพื่อนจะเลือกรูซ้ายรูกลางรูขวาก็แล้วแต่เพื่อนแต่ผมแนะนำนะให้มันขยับมาทางซ้ายหน่อยนะครับเพราะว่าเจ้าตัวกล้อง R50 เนี่ยมันแบตเตอรี่อ่ะมันจะใส่ไม่ได้นะครับถ้าหากเพื่อนไม่ได้ใส่แบตเตอรี่ไว้ก่อนนะ ก็ก่อนที่จะล็อกให้แน่นนะครับก็ให้ทำการดูฐานให้มันตรงกับฐานกล้องนะครับให้มันขนานกันนะครับมันจะได้ดูสวยงามนะเวลาเรากลับมาใส่เจ้าพวกแกนยึดมอเตอร์โฟกัสอะไรเงี้ยมันจะได้ไม่เอียงซ้ายขวานะครับผม จากนั้นนะก็เอาเจ้าตัวกล้องและฐานกล้องเนี่ยเอามาเสียบกับเจ้าตัวรางนะครับก็ย้อนกลับไปนะตอนใส่เนี่ยต้องใส่จากข้างหน้าถอยมาข้างหลังนะครับเพราะว่ามันจะมีช่องให้เราสำหรับดันเพื่อไปล็อกกับเจ้าตัวสลักข้างในนะครับ เนี่ยนะก็เอากลับเข้าไปสู่ในแท่นของเจ้า gimbal ได้แล้วนะครับผมก็มันจะไม่หลุดนะเพราะมันมีสลักล็อกแต่ละส่วนนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับมือใหม่เนี่ยจะงงนะมันคือการ set balance นะครับของเจ้าตัวกล้องกับเจ้าตัวแท่น gimbal นะซึ่งวิธีการเนี่ยไม่ได้ยากนะครับแต่ถ้าเข้าใจก่อนนะครับเริ่มต้นนะครับเราจะต้องทำการ set balance ที่กล้องก็คือเราปลดแกนบนถูกต้องไหมฮะแล้วเราพอจับกล้องเนี่ยมาในแนวระนาบนะครับถ้ากล้องเนี่ยหัวกล้องมันเชิดลงนะครับแสดงว่าน้ำหนักมันทิ้งไปข้างหน้าเราจะต้องขยับให้มันมาข้างหลังเพื่อให้น้ำหนักเนี่ยมันอยู่ที่เจ้าตัวแกน gimbal เช่นกันครับถ้าเกิดมันน้ำหนักทิ้งไปข้างหลังกล้องมันหงายขึ้นหน้าไปชี้ไปบนฟ้านะครับเราก็ต้องเอากล้องเดินหน้าไปอยู่บนแท่น gimbal ให้ได้นะครับโดยให้กล้องเนี่ยมันชี้พุ่งไปข้างหน้าทิศทางที่เราจะถ่ายทำนะมันมีข้อควรระวังในการปรับ balance ก็คือ 1 ครับอย่าเอากล้องเนี่ยไปชิดกับแกนทางขวาของ gimbal มากเกินไปนะครับ2นะครับอย่าตั้งรางของฐานกล้องเลื่อนมาข้างหลังจนมาเลข 8-90 เซนเนี่ยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราใช้งานจริงนะครับเรามีการจะต้องทดสอบ balance ของกล้องเนี่ยกล้องมันจะไปฟาดกับเจ้าตัวแกน gimbal อันเนี้ยระวังให้ดีนะครับไอ้รางเนี่ยมันควรจะอยู่สัก4หรือ5เซนติเมตรนะครับจากศูนย์นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งฮะเวลาเราปรับเจ้าตัวคันสไลด์เพื่อปลดขยับแกนแล้วนะครับเราต้องควรจะล็อกให้แน่นทุกแกนนะครับบางทีเราลืมล็อกฮะหลุดนะครับออกจากรางกล้องร่วงพื้นเสียหายขึ้นมาแย่เลยนะ ตรงนี้ผมก็จะทำการตรวจเช็คดูว่ากล้องเนี่ยมันได้องศาที่ดีแล้วหรือยังนะครับก็คืออยู่ในระนาบแล้วหรือเปล่านะถ้ากล้องมันอยู่ในระนาบแล้วเดี๋ยวเราก็ไปทำการ balance ในแกนต่อไปนะครับผมแกนที่จะทำต่อไปก็คือที่อยู่ทางขวาเป็นมอเตอร์แรกบนสุดที่ติดกับตัวกล้องนะฮะวิธีการทำ balance ในแกนนี้นะครับกล้องเนี่ยจะต้องเชิดขึ้นฟ้านะครับถ้าเอากล้องขึ้นมาปล่อยเหมือนเดิมนะครับร่วงไปข้างหน้าแสดงว่าน้ำหนักมันทิ้งข้างหน้าเราต้องถอยหลังตัวแกน gimbal นะครับแต่ถ้ากล้องหงายหลังก็ต้องดันเจ้าตัวแกน gimbal ไปข้างหน้าแล้วก็ล็อกให้แน่นแค่นี้เองง่ายๆนะ ตอนนี้ก็ได้แล้วนะขยับขึ้นขยับลงนะแกนมันไม่ทิ้งน้ำหนักลงไปทางใดด้านหนึ่งครับก็แปลว่าใช้ได้นะครับต่อไปก็เป็นแกนที่2ครับก็คืออยู่ตรงข้างหน้าเรานะอันนี้เราก็จะขยับซ้ายขยับขวาครับให้ดูนะครับว่าตัวกล้องเนี่ยมันเอียงลงทางซ้ายมันเอียงลงทางขวาถ้ามันเอียงลงทางขวานะครับเพื่อนก็ต้องเลื่อน gimbal ไปทางซ้ายแต่ถ้ากล้องมันเอียงซ้ายเพื่อนก็ต้องเลื่อนแกน gimbal ไปทางขวาแล้วก็ล็อกให้แน่นแค่นี้เองครับตามภาพ ก็เดี๋ยวระหว่างนี้นะก็จะทำการชาร์จแบตเตอรี่เข้าไปในเจ้าตัว gimbal ด้วยนะครับเพราะเดี๋ยวจะต้องใช้พลังงานในการทำการตรวจสอบ balance ของเจ้าตัว gimbal ด้วยนะครับการชาร์จก็ใช้ USB Type C นะครับแล้วก็ผมเอาเจ้าตัวอะแดปเตอร์ของ iPhone นะมาทำการจ่ายพลังงานให้กับเจ้าตัว gimbal นะครับก็ชาร์จไปก็เอาให้เต็มเลยก็ได้นะครับผม แล้วก็สุดท้ายครับแกนหมุนครับซ้ายขวานะเอาไว้ pan นะครับไอ้ตรงเนี้ยก็จะต้องปลดล็อกเจ้าแกนสุดท้ายที่อยู่ตรงฐานนะครับก็เลื่อน gimbal ให้มันอยู่ตรงกึ่งกลางของตัวแกนครับแล้วก็ล็อกนะไอ้นี่มันไม่ค่อยมีปัญหาหรอกไอ้แกนเนี้ยนะฮะมันจะมีไอ้แกนที่มีปัญหาก็คือแกนบนสุดนะครับกับไอ้แกนกลางเนี่ยแหละนะฮะที่ว่าจะเป็นมุมก้มมุมเงยมุมเอียงมุมซ้ายขวาอะไรเงี้ยนะครับ เมื่อผมทำการทำ balance ทุกแกนแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็อย่าไปล็อกทุกแกนนะครับ เพราะต่อจากเนี้ยเราจะใช้เจ้าตัว gimbal เองเนี่ยในการเช็ค balance ด้วยตัวมันเองนะครับ ก็ให้ทำการเปิดเจ้าตัว gimbal นะครับที่ปุ่มขวานะด้านขวามือเราจะมีปุ่มให้เปิดเครื่องอยู่นะครับ มันก็จะขึ้นโลโก้อะไรก็บาบาก็ว่าไปนะครับทางด้านซ้ายครับมันจะเป็นลูกกลิ้งนะครับ แล้วก็สามารถกดลงไปได้นะครับ เราก็ทำการเลือกฟังก์ชัน Advanced นะแล้วก็กดไอ้เจ้าลูกเลื่อนเนี่ยลงไป 1 ทีนะครับ แล้วก็เลือกที่หัวข้อว่า Gimbal Check Auto นะเนี่ยแหละจะเข้าสู่กระบวนการของเจ้าตัวเช็คด้วยตัวมันเองของ Gimbal ว่า Balance มันดีหรือเปล่านะครับในแต่ละแกน ซึ่งจะต้องตั้ง Gimbal ไว้กับพื้นในระนาบนะครับพื้นเรียบนะครับแล้วก็เดี๋ยวก็จะทำการ calibrate นะครับจนมันเสร็จสิ้นนะครับถ้ามันไม่มีการฟ้อง Error Code พวก 1008 อะไรเงี้ยนะก็แสดงว่าผ่านครับแล้วก็ Gimbal มันจะแจ้งสถานะว่า good ก็คือดีเยี่ยมก็แสดงว่าใช้ได้นะฮะ เมื่อเราทำการเช็ค balance ไปเรียบร้อยแล้วว่าถูกต้องนะครับทุกแกนต่อไปจะเป็นการเช็คของการ run มอเตอร์ในแต่ละแกนนะครับให้มันมีการ smooth ในเวลาเราถ่ายทำนะครับก็จะเป็นการเลือก Auto Tune นะครับก็ทำการเลือกฟังก์ชันนี้นะครับแล้วก็ตัว Gimbal จะทำการสั่นมอเตอร์นะครับให้เหมาะสมกับน้ำหนักของตัวกล้องครับเพียงแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยในการตั้ง balance และเพื่อนก็สามารถที่จะเอาไปใช้งานได้แล้วครับผม ก็จบกันไปในเรื่องของการติดตั้งกล้องกับเจ้าตัว Gimbal นะฮะก็เพื่อนท่านใดชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับเพื่อนเตือนแปลงให้กับกันคลิปหน้าเป็นไรก็กดติดตามต่อไปคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ สวัสดีครับ